สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรือนลิ้นเร่ง CBR ลูกค้านะครับ ต้องการนะครับ พอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ พอกแบบ เยอะมากนะครับ อันนี้หมดค่าพอกไปเกือบ100ครับเนี่ย ก็34ครับ เรือนเดิม30นะครับนี่ครับ34นะครับ นี่ แค่นี้ก็รูหัวฉีดจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้า35 36นี่ผมว่าหัวฉีดน่าจะต้องเกียร์ตอหน่อยนึงนะครับ เพราะว่านี่ก็ขาดแล้วนะ เห็นไหมขาดแล้ว <laughs> นี่ครับ ขวานจนขาดหมดเลยนะครับ มาดูคาบูบ้างนะครับอันนั้นเป็นเรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็เหลือ PCX 32นะครับ อีกหลายตัวเลยนะครับ สวมปากนะครับ สวมปากแบบนี้เครื่องอลูมิเนียมใส่นะครับ นี่ครับ32นะครับ นี่ เครื่องขาดเหมือนกันนะครับ พอกปากให้นะครับ นอกในชัยยาเลยนี่ครับ ก็สนใจส่งมาคว้านได้ส่งมาทำได้นะครับ รับนะครับ แต่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าต้อง พอกนะครับ รอให้แห้งจริงๆไม่งั้นคว้านแล้วไม่อยู่นะครับ หลุดล่อนออกนะครับ อันนี้เอาไปใช้งานได้นะครับ ไม่หลุดไม่ล่อนนะครับ รอจนแห้งจริงๆถึงเอาไปคว้านนะครับ